ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวะ วันตรายโย สุขีติขายุโก ภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติขายุโก ภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติขายุโก ภ วะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง